เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังเร่งวางแผนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดตามกรอบภารกิจการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าคณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดจังหวัดตรังได้เร่งประชุมเพื่อรวมกันวางแผนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดตามกรอบภารกิจจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลทางการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลการพัฒนาแหล่งน้ำและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการส่งเสริมการรวมกลุ่มการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตลอดจนการส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือนทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยในพื้นที่ที่ดินที่ได้จัดสรรให้เกษตรกรไปทำกินอยากให้เกษตรกรเหล่านั้นได้ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ที่สุดและประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพทำการเกษตรมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นเชื่อว่าจะช่วยลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรได้ระดับหนึ่งณประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน